เรื่องที่หนึ่ง พญาลิงผู้เสียสละ พญาลิง ท่านทอดตัวเป็นสะพานให้ลิงทั้งหลายเหยียบข้าม ลิงเหล่านั้นเป็นอะไรกับท่าน ท่านเป็นอะไรกับลิงเหล่านั้น ที่ป่าหิมพานต์มีลิงฝูงหนึ่งจำนวน แปดพัน ตัวอาศัยอยู่ด้วยกัน โดยมีพญาลิงตัวหนึ่งเป็นหัวหน้า พญาลิงมีร่างกายแข็งแรงมีกำลังเท่าช้างห้าเชือก ชาตินั้น พระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นพญาลิงนั้น ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำคงคา
ก้มเลยฉันก็ต้มแล้วล่ะ
มีต้นมะม่วงใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง กิ่งใบสมบูรณ์ มีผลใหญ่เท่าหม้อน้ำขนาดใหญ่ พญาลิงมักจะพาบริวารไปเก็บผลมะม่วงเหล่านั้นกินเสมอๆ พวกลิงเก็บผลมะม่วงกินอย่างระมัดระวัง โดยไม่ยอมให้มีผลตกลงไปในแม่น้ำคงคา เพราะเกรงว่าหากมีผลตกลงไปในน้ำแล้ว จะลอยลงไปถึงถิ่นมนุษย์ และจะเป็นอันตรายต่อพวกตนภายหลัง แต่แล้ววันหนึ่ง ลิงเหล่านั้นก็เกิดพลาด เก็บผลมะม่วงสุกกินไม่หมด เพราะมีรังมดแดงบังไว้ ดังนั้นผลนั้นจึงหล่นลงไปในน้ำ และก็ลอยลงมาทางใต้ ขณะนั้นพระเจ้าพาราณสีทรงเล่นน้ำอยู่ทางตอนใต้ ทรงรับสั่งให้ขึงตาข่าย เพื่อกันสัตว์ร้าย เช่นจระเข้เป็นต้น เข้ามาทำร้ายพระองค์ ปรากฏว่า ขณะที่ทรงเล่นน้ำอยู่นั้น ได้ทอดพระเนตรเห็นผลมะม่วงลอยมาติดตาข่าย พวกเจ้าหน้าที่จึงได้นำไปถวายพระเจ้าพาราณสี เพราะเห็นว่ามีผลใหญ่แปลกดี เพราะความที่ผลมะม่วงนั้นใหญ่ผิดปกติ จึงไม่มีใครรู้จักว่าเป็นผลอะไร แม้แต่พระเจ้าพาราณสีเองก็ไม่ทรงทราบ จึงรับสั่งให้ถามพรานป่า เมื่อทรงได้ทราบว่าเป็นผลมะม่วงสุก จึงทรงพิสูจน์ด้วยการเฉือน แบ่งให้พรานป่าชิมดูก่อน ครั้นทรงเห็นว่ากินได้ไม่เป็นอันตราย จึงเสวยด้วยพระองค์เอง พร้อมทั้งพระราชทานส่วนที่เหลือให้แก่ผู้ตามเสด็จ อร่อยมากนะ พระเจ้าพาราณสีตรัสขึ้นพราง หันมาตรัสถามถึงถิ่นกำเนิดของต้นมะม่วงพันธุ์นี้ จากพรานป่า เกิดตามริมฝั่งแม่น้ำคงคาในเขตป่าหิมพานต์พระเจ้าค่ะ พรานป่ากราบทูล พระเจ้าพาราณสีทรงติดพระทัยในผลมะม่วง ดังนั้นจึงรับสั่งให้ผูกเรือขนาดหลายลำ และพาข้าราชบริพารขึ้นเรือขนาน ล่องทวนแม่น้ำคงคาขึ้นไป เวลาล่วงเลยไปหลายวันจึงถึงบริเวณสถานที่ที่ต้นมะม่วงขึ้นอยู่ ขอเดชะ นี่แหละต้นมะม่วงที่พระองค์ได้เสวย พลานป่ากราบทูล พระเจ้าพาราณสีทรงดีพระทัยมาก จึงรีบรับสั่งให้จอดเรือเทียบฝั่ง และทรงพาข้าราชบริพารเดินไปยังต้นมะม่วง สบายแล้วพวกเรา พระเจ้าพาราณสีตรัสขึ้นด้วยความยินดีพระทัย พระเจ้าพาราณสีตรัสขึ้นด้วยความดีพระทัย สบายอะไรพระเจ้าข้า อมาตย์คนสนิททูลถาม เจ้าไม่เห็นหรือ ผลมะม่วงมีเยอะแยะ พระเจ้าพาราณสีตรัสบอก เก็บกินกันสบายเลยพวกเรา จากนั้นพระเจ้าพาราณสีก็ทรงรับสั่งให้ปูที่นอนที่โคนต้นมะม่วง พระองค์ประทับนอนเสวยผลมะม่วงสุกอย่างอร็ดอร่อย ฝ่ายพญาลิงมักจะพาบริวารออกมากินมะม่วงสุก ต้นนั้น ในเวลาเที่ยงคืนเพราะเห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่ปลอดภัย เนื่องจากว่าผู้คนพากันหลับหมดแล้ว ส่วนพวกลิงทั้งหลายต่างก็พากันปีนป่ายเก็บ ส่วนพวกลิงทั้งหลายก็พากันปีนป่ายเก็บผลมะม่วงกินอย่างสนุกสนาน โดยหารู้ไม่ว่าขณะนั้น กำลังจะมีภัยมาถึงพวกตน พระเจ้าพาราณสีทรงได้ยินเสียงฝูงลิงร้องเจี๊ยกจาก จึงปลุกบรรดาข้าราชบริพารให้ตื่นนอน แล้วช่วยกันล้อมจับลิง พวกเจ้าล้อมไว้ให้ดีนะ อย่าให้มันหนีไปได้ พรุ่งนี้พวกเราจะได้กินมะม่วงกับเนื้อลิง พระเจ้าพาราณสีทรงสั่งเฉียบขาด ฝ่ายฝูงลิงเห็นคนถือธนูมายืนล้อมต้นมะม่วงที่พวกตนปีนป่ายอยู่ก็ตกใจกลัวตาย เมื่อมองไม่เห็นทางจะหนีไปได้ จึงเข้าไปหาพญาลิงซึ่งนั่งสงบอยู่ที่บนกิ่งไม้ พร้อมทั้งรายงานให้ทราบ นาย มีคนถือธนูมายืนล้อมต้นมะม่วงของพวกเราไว้ ท่าทางน่ากลัวมาก พวกเราจะทำอย่างไรกันดี พญาลิงเห็นพวกลิงบริวารตกใจกลัวเช่นนั้น จึงปลอบว่า อย่ากลัวไปเลยเราจะให้ชีวิตพวกเจ้า ครั้นปลอบโยนบริวารให้เบาใจแล้ว พญาลิงก็หาทางช่วย ในที่สุดก็พบว่ามีอยู่ทางเดียวเท่านั้น คือต้องให้บริวารตายหนีไปอยู่ที่ต้นไม้อื่นซึ่งอยู่คนละฝั่งน้ำ พญาลิงสำรวจดูแล้วเห็นว่าการจะไปยังต้นไม้อื่นนั้น ต้องไต่ไปตามเถาวัลย์ ดังนั้น พญาลิงจึงเอาเถาวัลย์ผูกเข้ากับต้นมะม่วงที่พวกตนอยู่ แล้วก็เอาปลายเถาวัลย์อีกข้างหนึ่งผูกเอวของตนกระโดดไปที่ต้นมะม่วงอีกฝั่งหนึ่ง กระโดดไปที่ต้นไม้อีกฝั่งหนึ่ง ปรากฏว่าเถาวัลย์สั้นไม่สามารถผูกติดกับกิ่งมะม่วงอีกฟากหนึ่งได้ จึงใช้มือสองข้างเหนี่ยวต้นมะม่วงนั้นไว้ แล้วบอกลิงบริวารไต่เถาวัลย์มา ครั้นมาถึงที่ลิงโหนอยู่ พวกลิงบริวารไม่กล้าเดินไป เพราะกลัวจะเป็นบาป แต่พญาลิงก็สั่งให้เดินต่อไป เพื่อเอาชีวิตรอดไว้ก่อน ลิงบริวารต่างพากันคำนับพญาลิงแล้วเดินเหยียบตัวพญาลิงไป พระเจ้าพาราณสีทอดพระเนตรเห็นการกระทำของลิงทั้งหมด พระองค์รู้สึกแปลกพระทัย ยิ่งมาเห็นลิงตัวสุดท้ายซึ่งเป็นลิง กักกระหยาบคาย แล้วรู้สึกสะเทือนพระทัย กล่าวคือ ลิงตัวนั้นไม่ชอบพญาลิงเพราะมันต้องการชิงความเป็นใหญ่ มันหาทางแก้แค้นอยู่ตลอดเวลา จนวันนี้จึงได้โอกาส มันไต่ไปตามเถาวัลย์มาเช่นเดียวกับลิงตัวอื่นๆ แต่ครั้นมาถึงที่พญาลิงเหนี่ยวกิ่งไม้ไว้ แทนที่มันจะค่อยๆเหยียบตัวพญาลิงไป มันกลับกระโดดกระทืบเขาเต็มแรงด้วยความแค้น แล้วเดินเหยียบไป พญาลิงเจ็บปวดมากแต่ก็สู้อดทนเพื่อช่วยเหลือบริวาร พระเจ้าพาราณสีทอดพระเนตรเห็นแล้วรู้สึกสะเทือนพระทัยมาก ทรงรำพึงว่า ลิงนี้เป็นสัตว์เดรัจฉานแท้ๆยังยอมเสียสละชีวิตของตนเอง ช่วยเหลือบริวารให้ปลอดภัย พระองค์ทรงคิดได้ว่าพระองค์ไม่ควรทำร้ายชีวิตพญาลิง แต่ควรหาทางช่วยเหลือให้ปลอดภัย ดังนั้นจึงรับสั่งให้ ผูกนั่งร้าน แล้วให้เจ้าหน้าที่ ปีนขึ้นไป แล้วค่อยๆประคองพญาลิงลงมา พวกเจ้าค่อยๆประคองนะลิงเจ็บ พระองค์ตรัสบอกด้วยความสงสาร แล้วให้อุ้มมานอนบนผ้า จากนั้นรับสั่งให้อาบน้ำให้ลิง แล้วรับสั่งให้เอาน้ำผสมน้ำอ้อยมาให้ดื่ม พญาลิงค่อยๆขยับตัวได้บ้าง พระเจ้าพาราณสีทอดพระเนตรเห็นแล้วก็ดีพระทัย จึงรับสั่งต่อว่า พวกเจ้าจงเอาน้ำมันมานวดให้ตัวลิงด้วย เมื่อพวกเจ้าหน้าที่ดูแลพญาลิงเป็นอย่างดีแล้ว พระเจ้าพาราณสีก็เสด็จประทับนั่งลงใกล้ๆ แล้วตรัสถาม พญาลิง ท่านยอมทอดตัวเป็นสะพานให้ลิงทั้งหลายเหยียบข้าม ลิงเหล่านั้นเป็นอะไรกับท่าน ท่านเป็นอะไรกับลิงเหล่านั้น พญาลิงค่อยๆลืมตาขึ้นมองดูพระเจ้าพาราณสี แล้วกราบทูลว่า ขอเดชะ ลิงเหล่านั้นกำลังเศร้าโศกเพราะกลัวตาย หม่อมฉันเป็นผู้นำของพวกเขา จะปล่อยให้เขาตายไม่ได้ กลัวตายเรื่องอะไรหรือ เรื่องที่พระองค์ให้คนถือธนูมายืนล้อมเพื่อจะยิงพวกเขานั้นแหละ หม่อมฉันเห็นว่าพวกเขามีภัยแน่ จึงหาทางช่วยเหลือ เพราะหม่อมฉันถือว่าเราปกครองคนเหล่าใด ก็ต้องทำให้พวกเขามีความสุขและก็สบายใจ พญาลิงพูดถึงตรงนี้แล้วก็เว้นระยะไว้นิดหนึ่ง จากนั้นจึงพูดต่อ พระองค์ก็เช่นกัน ในฐานะเป็นผู้ปกครองก็ต้องทำให้ผู้อยู่ใต้ปกครองมีความสุข กล่าวจบ พญาลิงก็ไม่สามารถจะทนความเจ็บปวดไหว จึงขาดใจตายในเวลาต่อมา พระเจ้าพาราณสีทรงรับสั่งให้จัดการเผาศพพญาลิงอย่างสมเกียรติ แล้วนำกระดูกไปบรรจุไว้ที่เจดีย์ ที่ทรงรับสั่งให้สร้าง พระองค์ทรงบูชากระดูกพญาลิงตลอดชีวิต ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้นำที่ดีควรเสียสละและอดทน ไม่ใช่แต่เฉพาะแก่บริวารที่ดีเท่านั้น แม้บริวารที่ไม่ดี เขาก็ควรเสียสละและอดทนด้วย เหมือนพญาลิงเสียสละและอดทนยอมให้บริวารที่ไม่ดีรอดชีวิตเพราะตนฉะนั้น
อ่า ปริยสกรรม ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนี้เป็นเช้า ที่ สอง ในการมาอยู่ แต่ว่า อาตมาเพิ่งเช้าแรก ในการฉันข้าวต้ม ข้าวยาคู ข้าวหลอกลวง ข้าวโรงพยาบาล ท่านก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกท่านนะ ได้ฟังธรรมะไปด้วย ดูบรรยากาศด้วย บรรยากาศอยู่ในเต็นท์ อยู่อย่างต่ำมุ่งกระทำอย่างสูง หลังจาก ตื่นตั้งแต่ตีสองกว่าๆไปนั่งสมาธิ ฟังเทศน์ฟังธรรม สวดมนต์ไหว้พระ เสร็จแล้วก็ได้ รับข้าวยาคูออกมาแล้วก็มาฉัน อีกสักพักก็คงออกไปเดินจงกรม เดินจงกรม นั่งสมาธิแล้วก็รอรับออกรับบิณฑบาตฟังเทศน์ฟังธรรม ตามเวลาตามกำหนดเวลา ตามระเบียบตามแบบแผนที่ทางวัดได้จัดไว้จากนั้นก็ได้มาฝึกฝนอบรมตน เออก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน